สวัสดีครับผมสวัสดีท่านที่ชม สำหรับการ present สินค้าหัว power plug ของ TECHCRON นะครับผม หัว power plug ของ TECHCRON ซึ่งจะเป็นหัว main หัวขนาดใหญ่นะครับผมตัวนี้จะเป็นหัว 63 แอมป์ ซึ่งการใช้งานของตัวนี้นะครับผมได้ ตัวนี้จะได้ทำ T-nut อยู่โซนด้านล่างให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ ให้เรายึด แผ่นโซนด้านล่างนี้ติดกับ แผ่น plate ก่อนนะครับ แม้อาจจะยกก่อน ให้เรายึดตัวนี้เข้ากับแผ่นเหล็ก plate ก่อนนะครับผมที่เรา ทำเอาไว้แล้วก็ยึดเข้าไป ส่วน T-nut เห็นไหม T-nut ตัวนี้จะเป็นสกรู T-nut แล้วก็สกรูตัวนี้ถ้ามาจากโรงงานจะไม่มีตัวนี้นะถ้ามาจากโรงงานจะไม่มีตัวนี้นะครับผมจะไม่มีและก็จะไม่มี T-nut นะครับ หัว power plug รุ่นนี้เวลา wiring สาย เนี่ยมันจะต้องถอดหัวออกจากเบ้าตัวนี้นะครับผม เพราะไม่งั้นเราจะขันน็อตสกรูไม่ได้ ทีนี้ การใช้งานเราต้องเอาฐานนะครับผมเฉพาะที่ทาง TECHCRON ทำนะครับ เราจะต้องเอาฐาน ทำ T-nut ขึ้นมาก่อนนะครับ T-nut หาซื้อ แถวบ้านได้นะครับตัว T-nut หาซื้อแถวบ้านได้ แต่ TECHCRON ทำเพื่อความสะดวกสบายและก็ความทนทานให้กับท่านลูกค้าก่อนที่จะจัดส่งนะครับ และก็ส่วนน็อตตัวนี้ก็ยึดดูนะครับผม เห็น T-nut ไหมครับเห็น T-nut นะครับ ตัวนี้จะไม่มีปัญหาจะไม่หลุดนะครับผม ครับจะเป็นแบบนี้เรายึดตัวนี้เข้ากับแผ่น plate แล้วก็ power plug ก็ยึดให้เรียบร้อยนะครับผม ทีนี้ เราเวลาเราก็จะดึงสายออกมาดึงสายเบอร์16ฮะดึงสายออกมาปุ๊บ เราก็มาขันเข้ากับหัว power plug ตรงนี้ให้เรียบร้อยจากนั้นเราก็ค่อยๆดันเข้าไปครับผม แล้วก็ ยึดติดกับ สกรู T-nut ให้เรียบร้อยหมุนตรงนี้นะครับแล้วเวลาถอดเราก็จะถอดทุกถอดซ่อมถอดเปลี่ยนเราถอดเฉพาะหัวตรงนี้ก็ถอดจุดนี้นะถอดจุดตรงนี้เราไม่ต้องไปถอดฐานนะครับผม เราไม่ต้องถอดฐาน แต่ถ้าหัวเสียก็คือหรือว่า หัวเสียก็คือขาหักขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องซื้อมาเปลี่ยนแล้วก็ต้องถอดฐานเอาตัวใหม่ลงแทนประมาณนั้นนะครับผมแต่ถ้าเราแค่แบบว่าถอดเช็คว่าน็อตหลวมน็อตอะไรไหมแล้วก็ถอดตรงนี้เอานะ ครับผม ถอดง่ายๆหมุนง่ายๆนะครับหมุนเพราะว่าข้างล่างโซนด้านล่างเป็น T-nut อยู่แล้วมันก็ติดแน่นให้เรา แน่นๆเลยฮะแล้วก็เวลาเราดึงกระชากอะไรนี่ไม่หลุดนะฮะ หลุดยากมากแต่ถ้ามาจากโรงงาน เนี่ย ถ้าเราไปดึงแรงเพราะว่ายังไงถ้า staff หรือว่าน้องๆที่เป็น staff convoy เนาะเขามีพลังมหาศาลเลย เวลาเขาดึงเนี่ย ก็อาจจะหลุดมาทั้งยวงอันนี้ใช้ T-nut ไม่หลุดครับผม ยังไงก็ไม่หลุดเพราะว่า ถ้าจะหลุดก็คือ แผ่นเหล็กต้องไปก่อนหลุดทั้งแผ่นเหล็กประมาณนั้นนะฮะ ส่วนหัว power plug นะครับผมส่วนหัว power plug เวลาเราใส่เนี่ย ก็ให้ค่อยๆค่อยๆนะครับผมค่อยเสียบเข้าไปแล้วก็ดันโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาลงไปนะครับแล้วก็เวลาถอดก็เหมือนกันแล้วก็โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาดึงออกมาครับผมแล้วมันจะหลุดง่าย ถ้าเราไปดึงแรงๆเนี่ยโอ้ยากเหมือนกันแน่นเปี้ยเลยตอนนี้หัวตัวนี้นะ63โอเคครับผมตัวนี้ก็ได้นำเสนอท่านลูกค้าสินค้าพร้อมจัดส่งให้กับท่านลูกค้าชุดนี้สั่งเมื่อ2ชั่วโมงที่แล้วก็เสร็จเรียบร้อย บิวงานให้ลูกค้าเรียบร้อยเอา แผ่นเพลทกับหัว power plug main ส่วนรูนี่ก็4รูตามแบบที่ลูกค้าต้องการแล้วก็ขนาดไซส์ก็รองรับได้ตั้งแต่ ขนาดรูไซส์นะฮะรองรับได้เบอร์16และก็32แอมป์นะครับชุดนี้ นะครับผมที่เรา ทาง TECHCRON ได้ออกแบบไว้ขนาดไซส์รู ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ